สวัสดีครับพบกับ Champ Gamer กับภารกิจพาดาบคู่รอดตกชั้นกับนายหัวฟู episode ที่ 3 หลังจากที่เราแข่งกันมา 2 นัดกับลีกคัพอีกนัดหนึ่งนะครับ เราสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 นัด ส่วนนัดที่ 3 เราเฝ้าบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเราก็ได้เป็นตัวจริงเหมือนเดิม แต่ว่ารอบนี้ถือว่าเจองานหนักจริงๆ เอาละครับ เริ่มเคลียร์ครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในชุดสีฟ้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาในชุดสีแดงเหมือนเดิมนะครับ เราบุกจากซ้ายไปขวาครับ ในนาทีที่ 3 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทักทายฮะทะลุช่องออกไปทางด้านขวาครับ เอาละครับ หมุนตัวกลับมานิดนึงส่งเข้ากลางฮาลันยิงข้ามคานไปครับ โอ้โหเกือบไปแล้วนะฮะ ภาพตัดมาที่โค้ชเห็นหน้านิ่งๆนี่เสียววาบนะฮะเหงื่อออกมือแล้วมั้งเนี่ย ผ่านมา 15 นาทีครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังยันอยู่ได้นะฮะ0-0ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาตรงกลางครับ ส่งไปให้ที่เดอร์บอย ยิงด้วยขวา เรียบร้อยครับ โดนนำไปแล้ว โอ้โห คือเขาบุกอยู่ข้างเดียวนะฮะ เราก็อุตส่าห์ยันมาได้ทั้ง 16 นาทีนะฮะ ไม่เป็นไรครับ นาทีที่ 19 บ้างครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ ทุ่มมาครับ ออกมาทางขวาครับผมเจ้าหัวฟูขอบอลครับ ส่งออกเพื่อนไปทางขวาครับ วิ่งเข้ากลางไปแล้ว เพื่อนกระชากไปเรื่อยๆ ยังไงฮะ โอ้ ไม่ได้บอลครับ ก็ถือว่าเป็นเกมบุกที่ดีครับ นาทีที่ 23 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้บอลทางขวาครับผม ออกมาแล้วครับ โอ้ติด เอ้ายังได้บอลอยู่ครับ เอาละครับวิ่งไปทางขวาเจ้าหัวฟูขอบอลซัดด้วยซ้ายติดตัว เสียดายฮะเนี่ย ไม่อย่างนั้นเป็นประตูไปแล้วนะครับ มาดูเตะมุมบ้างครับ เจ้าหัวฟูเรียกบอลครับ ขอมงหน่อย มงไม่ถึงครับไม่เป็นไรครับยังได้บอลอยู่ครับ ขอบอลมาแล้วซัดแม่ โดนเขาสกัดไว้ได้ครับ เสียดายโอกาสนะฮะงามๆนาทีที่ 31 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตัดบอลได้ตรงกลางครับ เจ้าหัวฟูขอบอลแล้วครับปลายออกขวาเหมือนเดิมฮะ วิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วขอบอลครับ เพื่อนยังไม่ให้ เพื่อนแทงบอลมาให้ครับ ยิงติดตัวอีกแล้ว โอ้ยติดมา 2 รอบแล้วนะฮะเนี่ย นาทีที่ 36 ครับ เอาละครับแมนซิตี้ทะลุตรงกลางครับฮาแลนด์ยังไงครับเอ้ยยังติดอยู่เอา โอ้อุตส่าห์สกัดได้จังหวะแรกนะฮะแต่ก็ไปเข้าเท้าฮาแลนด์อีก ไม่เป็นไรครับ มาดูนาทีที่ 45 ครับใกล้หมดเวลาครับทดเวลาบาดเจ็บ 1 นาทีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตัดบอลได้ครับเจ้าหัวฟูออกไปทางขวาครับวิ่งทำทางครับเพื่อนร่วมทีมยังครองบอลอยู่ครับเจ้าหัวฟูวิ่งหาช่องว่างแล้วครับเพื่อนทะลุช่องมาให้เลยเอาแล้วครับมองหาเพื่อนแล้วครับตรงกลางว่างจ่ายยัดแล้วก็ซัดเข้าไปครับโอ้โหอย่างสวยฮะแอสซิสต์งามๆจากเจ้าหัวฟูเลยฮะเนี่ย โอ้โห ได้ประตูในช่วงเวลาสำคัญนะฮะ2-1 ดูภาพช้าครับเจ้าหัวฟูเพื่อนจ่ายทะลุช่องมาให้เราก็ยัดบอลมาตรงกลางครับเข้าเท้าเพื่อนพอดีเป๊ะเลยฮะแล้วทันทีที่เคลียร์กรรมการก็ปั๊มหมดเวลาครึ่งแรกครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตามแมนเชสเตอร์ซิตี้1-2 ครับถือว่าได้ประตูในช่วงสำคัญจริงๆนะฮะส่วนในครึ่งหลังครับก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ครองเกมบุกได้มากกว่านะฮะแล้วก็ครองบอลได้มากกว่าด้วยแต่ในนาทีที่ 72 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับได้บอลครับผมส่งไปที่เจ้าหัวฟูทางด้านกลับขวาครับเจ้าหัวฟูส่งกลับมาครับเขาไปไม่ได้ฮะเอาละครับได้บอลอีกหนึ่งครั้งครับเอาจ่ายติดเพื่อนครับกองหลังแมนซีจ่ายคืนโกครับเราวิ่งกดดันเอาได้บอลเฉยซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับได้ประตูมาแบบฟุกๆฮะ งงๆเลยฮะคือวิ่งไป high press เฉยๆก็ไม่คิดว่าจะได้บอลเหมือนกันนะฮะเสมอกันแล้วครับ2-2 ครับด้วยฝีเท้าของเจ้าหัวฟูครับ1ประตู1แอสซิสต์ครับแฟนๆเฮเลยฮะมาดูภาพช้าครับเราวิ่งไป press เฉยๆฮะแล้วก็ผู้รักษาประตูจ่ายบอลยัดขามาที่เราฮะเราก็ซัดด้วยซ้ายครับผม หนีมือผู้รักษาประตูเข้าไป ประตูแบบนี้นี่อีก10นัดก็ยิงไม่ได้นะฮะเอาเป๊ปเซ็งเลยครับหัวเสียเลยคราวนี้2-2 แล้วด้วยนาทีที่76ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคึกแล้วครับเจ้าหูฟูได้บอลปลายออกขวาไปแล้วครับ วิ่งยาวแล้วครับวิ่งยาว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  ยังไงครับเพื่อนส่งมาไหมเอายังเอาได้บอลซัดด้วยซ้ายติดซัดด้วยซ้ายอีกทีโอ้ก็ติดอีกโอ้โหอย่างเซฟฮะ แม่เสียดายนะเนี่ยเกือบเป็นประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับเนี่ยเอาละครับแมนซีโตกลับครับทะลุช่องมาครับตรงกลางไปแล้ว ยังไงครับเอาหลุดไปแล้วครับซัดผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้โอ้ย นี่ถ้าเกิดขึ้นนำไปนี่แย่เลยฮะเอาละครับยังมีเตะมุมครับ เล่นสั้นครับแมนซีทะลุมาตรงกลางครับหัวฟูดักเอาผู้รักษาประตูรับบอลไว้ได้ครับไม่มีปัญหาครับเจ้าหัวฟูเรียกบอลเลยครับโยนมาแล้วครับส่งบอลไปข้างหน้าครับวิ่งตามไปด้วย ยาวแล้วครับไปแล้วครับ ไปไม่ได้ครับส่งคืนตรงกลางก่อนดีกว่า เอาเพื่อนยังได้บอลอยู่นะครับเจ้าหัวฟูออกไปทางขวาครับยังไงดีฮะขอบอลตรงกลางครับ เพื่อนยังส่งมาไม่ได้นะครับเพื่อนเลี้ยงหลุดมาได้ขอบอลครับซัดด้วยซ้ายติดเอ้า พักอกแล้วก็วอลเล่เข้าไปเลยครับจอฮะเจ้าหัวฟูนาทีที่86ครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด3แมนเชสเตอร์ซิตี้2ครับ โอ้โหยิงประตูแบบงงๆเหมือนกันนะฮะเนี่ย คือก็คิดว่าจะเข้าจังหวะแรกนะฮะแฟนเฮครับดูภาพช้าครับเนี่ยเพื่อนเลี้ยงผ่านมาได้ครับเราขอบอลซัดด้วยซ้ายติดครับแล้วก็ติดหน้าอกเราแล้วเราก็วอลเล่เข้าไปเลย โอ้ปฏิกิริยารวดเร็วจริงๆฮะเนี่ย ผู้จัดการทีมเฮเลยฮะ คือไม่คิดว่าจะมีแต้มนะฮะ คือใครจะไปคิดฮะ มาเจอยอดทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แล้วครึ่งแรกก็โดนไปก่อน 2 ลูกด้วย แต่ตามมาได้เป็น1-2นะฮะ และจากฝีเท้าของเจ้าหัวฟูครับ 2 ประตู 1 แอสซิสต์จบเกมทำให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ เฝ้าบ้านชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้3-2ครับ ถือว่าเป็นผลงาน masterpiece ของเจ้าหัวฟูจริงๆครับ เพราะว่าก่อนเริ่มเกมนี้ไม่คิดจะมีแต้ม แล้วก็ไม่คิดว่าจะยิงได้ด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่เกมนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าเจ้าหัวฟูเนี่ยฝีเท้าระดับพรีเมียร์จริงๆ มาดูสถิติกันครับ ลงสนามไป 94 นาที 2 ประตู 1 แอสซิสต์ shoot on target 4 ครั้งครับ ได้คะแนนไป 9.6 คะแนน เรียกว่า Man of the Match ครับ ไม่สามารถที่จะมีใครแย่งตำแหน่งนี้ไปได้ และด้วยฟอร์มอันโดดเด่นครับ นักข่าวก็เลยขอสัมภาษณ์ดาวรุ่งอย่างเราด้วยครับ ฮะ จริงเหรอเพ่ โอ้โห นี่เป็นไงครับ คู่แข่งยังมายกยอเปาป้าเราครับ เราก็เข้าไปสัมภาษณ์ครับ ส่วนผู้สื่อข่าวจะถามอะไรก็ไม่ทราบฮะ กอดหน้าอกพยักหน้างึงงึงไปพอฮะ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยรู้ภาษาเท่าไหร่ครับ มาเจอกันนัดที่ 4 ครับผม เฝ้าบ้านเจอเอฟเวอร์ตันครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาในชุดสีแดงนะครับ เหมือนเดิมเลย และในนัดนี้ครับ เจ้าหัวฟูก็เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าทางด้านขวาครับ กรรมการเป่าเริ่มเกมครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันครับ เราบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ส่วนเอเวอร์ตันก็มาในชุดสีน้ำเงินนะฮะ เอาละครับ นาทีที่ 14 ครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้บอลตรงกลางครับ ยังไงดีฮะ กองหลังแน่นไปหมดนะฮะ ไม่รู้จะไปทางไหนนะฮะ เราพยายามยืนหาตำแหน่งอยู่นะครับ เอาเพื่อนยังไงฮะ เพื่อนออกไปทางขวาครับ เราขอบอลครับผม โหม่งเข้าไหม เรียบร้อยครับ เป็นการยิงประตูด้วยลูกโหม่งครั้งแรกและประตูแรกด้วยฮะ ในนาทีที่ 16 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดออกนำเอเวอร์ตันไปแล้ว 1-0 ครับ ผลงานของเจ้าหัวฟูครับ พยายามโหม่งมาหลายเกมฮะ แล้วก็เป็นประตูได้ในวันนี้ครับ ดูภาพช้าครับ เพื่อนออกมาทางขวาโยนเข้ามา เหลาสะบัดหัวเข้าไป ยัดเสาแรกไปอย่างสวยฮะ ดูภาพอีกมุมหนึ่งฮะ สะบัดปุ๊บ เฮ้ยออก โอ้โห บอลมันโค้งเข้ากรอบฮะ เบียดเสาแรกเข้าไปเลย โอ้โห โหม่งสวยจริงๆฮะลูกนี้ คือให้โหม่งอีกรอบนี่ไม่รู้จะโหม่งได้หรือเปล่าฮะ ดีใจสุดๆเลยฮะ เจ้าหัวฟู เราบอกว่าเราจะทำประตูด้วยการโหม่ง แล้วนัดนี้เราก็ทำได้จริงๆฮะ ออกนำเร็วครับเราก็เล่นได้สบายครับแต่เอเวอร์ตันก็ไม่ยอมครับผมนาทีที่ 21 ครับ ยังไงฮะได้จากลูกเตะมุมมาครับเอาตอกส้นไปทางขวายังไงดีครับซัดยังดีที่ผู้รักษาประตูเรารับไว้ได้ฮะ นาทีที่ 28 ครับเจ้าหัวฟูครับได้บอลครับส่งกลับไปที่เพื่อนครับแล้วเราก็วิ่งทำทางไปครับขอบอลครับโยนมาแล้วครับล้ำหน้าไหมไม่ล้ำครับแต่ไปไม่ได้ครับขอวกกลับมารอบครับจ่ายไปให้เพื่อนครับเพื่อนมงเกือบเข้าฮะโอ้ยเสียดายมากฮะมงดีฮะแต่ผู้รักษาประตูดีกว่าเตะมุมครับโยนเข้ามาเจ้าหัวฟูเทคตัวมงยังติดหัวกองหลังครับโอ้ย นาทีที่ 40 ครับเจ้าหัวฟูได้บอลทางขวาครับส่งไปให้เพื่อนครับวิ่งเข้ากลางไปแล้วฮะทันไหมทันเพื่อนไหมเนี่ย ทันไหมโยนมามงไม่ได้ครับโอ้ย โดนบังฮะยังไงครับ กองหลังเคลียร์ครับเรายังได้บอลครับคลุกคลิกคลุกคลิก ปลายบอลออกไปทางขวาให้เพื่อนครับเราเข้าตรงกลางหาที่ว่างขอบอลครับเพื่อนส่งมาให้แตะด้วยขวาซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับหนีมือโก2-0ไปแล้วครับนาทีที่ 44 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2 เอเวอร์ตัน 0 จากฝีเท้าของเจ้าหัวฟูและก็เป็นประตูที่ 2 ในเกมนะฮะโอ้โหแฟนๆสะใจเลยฮะงานนี้ ผู้รักษาประตูก็มีเซ็งกันบ้างเล็กน้อยนะฮะมาดูภาพช้าครับเนี่ยครับเราหาพื้นที่ว่างครับเพื่อนจ่ายให้แตะด้วยขวานิดนึงฮะแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับผมเสาไกลเข้าไปดูฮะจับด้วยซ้ายฮะเนี่ยแล้วก็ซัดด้วยซ้ายแม่สมก็เป็นเท้าถนัดจริงฮะผมก็นึกว่าแตะด้วยขวาขออภัยฮะพากผิดไปนิดหน่อยผู้จัดการทีมฝ่ายตรงข้ามถึงก็เซ็งเลยนะฮะเอามีปลุกใจกันเล็กน้อยครับแล้วก็หมดครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดออกนำเอเวอร์ตัน2-0ด้วยฝีเท้าของเจ้าหัวฟูล้วนๆเลยฮะ คนเดียวเหมา2ประตูเลยเริ่มครึ่งหลังครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับได้เขี่ยบอลก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับครึ่งหลังก็เล่นสบายกันขึ้นนะฮะ นำห่าง2ลูกนะครับแล้วก็เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ได้ครองบอลตรงกลางครับออกมาทางซ้ายครับผม เจ้าหัวฟูวิ่งออกด้านขวาฮะ เพื่อนทะลุช่องมาแล้วครับเจ้าหัวฟูขอบอลครับมงเขามงสกัดได้นะฮะไม่ถึงไม่เป็นไรครับไปแย่งมงมาได้ครับเรายังได้ครองบอลครับบอลกลับมาที่เจ้าหัวฟูครับถ่ายไปให้เพื่อนก่อนครับส่งเข้ากลางโอ้โหหลังแน่นมากฮะหาช่องทะลุก่อนครับ เอาละครับเพื่อนบังบอลเอาส่งมาที่เราซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับแฮตทริกครับผมและถือว่าเป็นแฮตทริกแรกนะฮะในพรีเมียร์ลีกด้วยเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำได้ในคาราบาวครับฮะที่ถล่มเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไปในดาร์บี้แมตช์ดูภาพช้าฮะ เนี่ยครับเพื่อนบังบอลครับแล้วก็ส่งมาที่เราครับจับบอลด้วยซ้ายซัดด้วยซ้ายเข้าไปเหมือนเดิมฮะนี่กลายเป็นลูกเก่งของเราแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยเอเวอร์ตันเขี่ยบอลด้วยอารมณ์เซ็งๆฮะถูกนำถึง3-0นะครับเชฟฟิลด์นี่ยิงเล่นยิงคึกนะฮะในนาทีที่58ครับเราได้บอลครับยังไงครับโยนมาที่เจ้าหัวฟูมงไปให้เพื่อนไม่ได้ครับเรามงกลับฮะเพื่อนยังได้บอลอยู่ครับ เดี๋ยวเราออกไปทางด้านขวานะฮะเพื่อนส่งยัดมาให้เราจ่ายออกขวาครับ ยังไงดีครับเพื่อนทะลุมาอีกแล้วเราซัดด้วยซ้ายเกือบฮะโอ้ยลูกเก่งเราเลยนะฮะเนี่ยนาทีที่63ครับ เอเวอร์ตันถูกเชฟฟิลด์เวนเดย์ตัดบอลตรงกลางครับ เอาละครับส่งมาให้ศูนย์หน้าเจ้าหัวฟูหาตำแหน่งพื้นที่ว่างก่อนครับได้บอลแล้วครับปลายออกไปทางขวาครับวิ่งเข้ากลางครับผม เตรียมตัวมงเพื่อนโยนมาวอลเล่ด้วยขวาเข้าไปเลยโอ้โห miracle shoot ฮะเนี่ยคนเล่นยังงงฮะเข้าไปได้ยังไงดูภาพช้าครับ เนี่ยเพื่อนโยนมาบอลมันต่ำฮะเราก็เลยวอลเล่แทนฮะคือจะสารภาพว่าจริงๆอยากมงฮะแล้วหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ทำอะไรกันไม่ได้นะฮะจบเกมไปครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถล่มเอเวอร์ตันไป 4-0 ด้วยฝีเท้าของเจ้าหัวฟูครับ4 ลูกเลย ได้บอลไปนอนก่อนเลยฮะเนี่ยแฮตทริกแรกนะฮะในพรีเมียร์ลีกฮะ เบอร์ 49 ดวงเฮงมากฮะเจ้าหัวฟูมาดูสถิติครับลงเล่นไป 94 นาทีครับ shoot on target ไป 7 ครั้งและเป็นประตู 4 ประตูครับตกเป็นข่าวแล้วฮะสำหรับเจ้าหัวฟูซัดคนเดียว 4 ประตูทำให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้นะฮะมาดูพรีเมียร์ลีกนัดที่ 5 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดออกเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเรามาในชุดสีเหลืองครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับเรียกว่าเป็นเกมยากอีกหนึ่งเกมครับเพราะว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยฝีเท้าก็ไม่ธรรมดานะฮะ เอาละครับเราครองบอลได้ครับเจ้าหัวฟูครับวิ่งไปพื้นที่ว่างครับเพื่อนยังไม่ให้นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังได้ครองบอลอยู่ตรงกลางครับผมนาทีที่ 6 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดออกบอลครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์ตัดบอลได้ตรงกลางครับแล้วส่งมาด้านขวาครับทะลุช่องมาแล้วซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับท็อตแนมฮอสเปอร์ออกนำเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-0ครับด้วยฝีเท้าของริชาร์ลิสันครับผมแม่ตัวจริงไม่น่าคมขนาดนี้นะฮะเนี่ย โอ้โหถูกออกนำตั้งแต่ไก่โหเลยดูภาพช้าครับเขาส่งมาตรงกลางครับกองหลังเราประกบพลาดครับทำให้ศูนย์หน้าเขาว่างครับแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆเลย เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ยอมครับนาทีที่ 10 ครับเจ้าหัวฟูมองออกไปทางขวาให้เพื่อนครับวิ่งเข้ากลางไปแล้วครับเพื่อนยังไงฮะโยนบอลมามงไม่ได้นะฮะเอายังได้บอลอยู่ครับจับกระชอกไปนิดหน่อยเสียบเลยฮะ เพื่อนได้บอลครับ ยิงเลยเอาแล้วเข้าเลยนาทีที่ 12 ครับผมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตีเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ครับ1-1ครับเรียกว่าลูกนี้ต้องให้เครดิตเจ้าหัวฟูด้วยนะครับเพราะเราไปแย่งบอลมาได้นะฮะ ในนาทีที่ 14 ครับท็อตแนมฮอสเปอร์ได้บอลตรงกลางครับยังไม่ไปไหนนะฮะยังครองบอลอยู่หลังเราก็ไม่กล้าบีบฮะเอาละครับเราตัดบอลได้แต่เบียดแพ้เขาครับโอ้ยทะลุช่องมาแล้วซัดด้วยซ้ายเข้าไปเลยริชาร์ลิสันคนเดิมครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์ออกนำเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2-1โอ้โหเพิ่งตีเสมอได้ไม่ทันไรนะฮะเนี่ย เหนื่อยเลย นาทีที่ 40 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ครองบอลด้านขวาครับผมกระชากไปแล้วครับกระชากไปแล้วเจ้าหัวฟูวิ่งมาตรงกลางครับขอบอลมงข้ามคานโอ้ยเสียดายมากฮะ จริงๆน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ 2 ทีมทำอะไรกันไม่ได้ครับจบครึ่งแรกไปครับท็อตแนมฮอสเปอร์ออกนำเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2-1ครับ โอ้เหนื่อยเลยฮะครึ่งหลังเอาละครับเขี่ยบอลเริ่มครึ่งหลังครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกจากซ้ายไปขวานะครับเกมนี้เราเล่นไม่ออกเลยนะฮะเนี่ยแถมเริ่มมีสัญญาณอยากจะเปลี่ยนตัวเราด้วยนะครับนาทีที่ 64 ครับทั้ง2ทีมมีการเปลี่ยนตัวครับแต่เราก็ยังอยู่นะฮะฟอร์มกระเตื้องมาเล็กน้อยครับเป็น 6.4 แล้วครับมาดูนาทีที่ 84 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้บอลทางกราบซ้ายครับโยนเข้ามาเจ้าหัวฟูมงโอ้ยถากเสาไปครับอดตีเสมอเลย แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยครับโอ้ยเล่นไม่ออกจริงฮะวันนี้สถิติครับลงไป 84 นาทีครับเรตติ้ง 6.9 shoot on target ไป 1 ครั้งครับก็เป็นการพ่ายแพ้นัดแรกนะครับแต่ตอนนี้เราก็ยังอยู่อันดับ 2 นะครับแข่งไป 5 เกมมีทั้งหมด 12 คะแนนครับส่วนเกมหน้าเราจะเฝ้าบ้านพบกับนิวคาสเซิลครับก็จบไปแล้วนะครับกับภารกิจพาดาบคู่รอดตกชั้นกับนายหัวฟู episode ที่ 3 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Champ Gamer ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ